หุบเขาลึกกลางป่าใหญ่ที่ผู้คนต่างหวาดกลัว มันถูกเรียกขานมาหลายชั่วอายุคนว่า หุบเขาเลือด เพราะทุกครั้งที่มีใครเข้าไป มักไม่เคยกลับออกมาอีกเลย เสียงเล่าลือกล่าวถึงสัตว์ประหลาดรูปร่างน่าขนลุก ครึ่งเสือครึ่งค้างคาว ดวงตาสีแดงก่ำ ร่างกายใหญ่โต และเสียงคำรามที่สะท้อนก้องในราตรี หมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ใกล้ปากหุบเขา ต้องทนกับความหวาดผวา สัตว์เลี้ยงหายไปทีละตัว ชาวบ้านบางคนที่ออกไปหาของป่าก็ไม่เคยกลับมาท่ามกลางความสิ้นหวัง พวกเขาตัดสินใจไปตามขุนสอนนายพรานผู้มีฝีมือการล่าสัตว์เป็นเลิศ ผู้ซึ่งเคยเผชิญหน้ากับเสือร้าย มหาหมี และงูยักษ์มาแล้วหลายครั้ง ขุนสอนรับปากด้วยสายตาที่มุ่งมั่น เขารู้ดีว่าไม่ใช่เพียงสัตว์ธรรมดา แต่คือสิ่งที่ถูกกลายพันธุ์ด้วยพิษแร่ธาตุในหุบเขา เขาจึงเตรียมอาวุธ ทั้งหน้าไม้ลูกดอกเหล็ก มีดพร้าคมกริบ และกับดักที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษ ก่อนจะออกเดินทางในยามเช้ามืด
เมื่อขุนสอนก้าวเข้าสู่หุบเขา ความเงียบกริบกว่าป่าทั่วไปก็ทำให้หัวใจเต้นแรง เขารู้ว่ากำลังถูกจับตามอง ด้านบนผาสูงมีฝูงค้างคาวบินวน แต่เสียงปีกนั้นหนักแน่นเกินกว่าจะเป็นค้างคาวธรรมดา กลิ่นคาวเลือดลอยมากับสายลมเย็นยะเยือก ยามค่ำคืนตกลงมา เสียงคำรามดังสะท้อนออกจากผืนน้ำตกกลางหุบเขา เสียงนั้นทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน ขุนสอนหยุดหายใจ ใช้หญ้าและโคลนพรางกลิ่นตัว ก่อนจะคืบคลานเข้าไปใกล้ เงามหึมาเคลื่อนไหวอยู่หลังม่านหมอกแดง
มันตัวใหญ่เกินกว่าจะสู้ตรงๆได้ ขุนสอนจึงเลือกตั้งกับดัก ใช้เชือกเหนียวผูกกับต้นไม้ใหญ่ วางลูกดอกอาบยาพิษที่ได้จากสมุนไพรป่า และเฝ้ารออย่างใจเย็น แต่สัตว์ประหลาดนั้นฉลาด มันไม่พุ่งเข้ามาอย่างไร้สติ มันส่งเสียงก้องทำให้หินถล่มจากผาสูง บังคับให้ขุนสอนต้องเผยตัวออกมา นายพรานหนุ่มกระโจนหลบอย่างเฉียวเฉียด ก่อนจะยิงหน้าไม้ลูกแรกออกไป กระแทกเข้าที่ปีกจนเลือดสีดำไหลทะลัก
การต่อสู้ดำเนินต่อเนื่องกลางความมืด มันพุ่งเข้าใส่ด้วยกรงเล็บแหลมคม ขุนสอนใช้พร้าฟาดสกัด และล่อมันเข้าสู่เขตกับดักที่เตรียมไว้ เถาวัลย์หนามมัดรัดขาของมันไว้ชั่วครู่ แต่พลังของสัตว์ร้ายก็ยังมหาศาล ในจังหวะชี้เป็นชี้ตาย ขุนสอนตะโกนสุดเสียง พุ่งเข้าด้วยดาบสั้น แทงเข้าไปที่อกของมันตรงตำแหน่งหัวใจ เสียงคำรามสุดท้ายสะท้อนก้องไปทั้งหุบเขา ก่อนร่างมหึมาจะทรุดลง พ่นลมหายใจกลายเป็นควันเลือดสีดำ
รุ่งเช้า แสงอาทิตย์แรกสาดส่องเข้ามาในหุบเขา หมอกแดงค่อยๆ จางหายไป เผยให้เห็นเพียงซากของสัตว์ร้ายที่มิอาจทำร้ายผู้ใดได้อีกต่อไป ขุนสอนเก็บอาวุธ หันกลับไปมองหุบเขาเลือดอย่างสงบ แล้วเอ่ยเบาๆว่า ทุกสิ่งที่ผิดธรรมชาติ ย่อมถึงจุดสิ้นสุดของมัน จากนั้นเขาเดินกลับหมู่บ้าน พร้อมนำข่าวแห่งชัยชนะไปบอกแก่ผู้คน ผู้ซึ่งรอคอยความหวังมาตลอดหลายปี หุบเขาเลือดจึงเงียบสงัดอีกครั้ง เหลือไว้เพียงตำนานของนายพรานผู้ปราบสัตว์ประหลาดให้เล่าขานต่อไป